เจ๊ชะเอม เคลมหุ้น 13 พฤษภาคม 2568 เล่นกันต่อ เจ๊ชะเอม มาแล้ว มาแล้ว เปิดตลาดวันนี้ นักลงทุนในตลาดหุ้นเล่นกันต่อ ส่วนนักลงทุนรุ่นใหม่ ลุยคริปโต ลุยหุ้นต่างประเทศ มีโอกาสมากกว่าหุ้นไทย ทุกวันนี้ทางเลือกการลงทุนมีมากขึ้นกว่าเดิม บนความเสี่ยงที่แตกต่างกันไป DB8 ปีนี้ดีกว่าวันวาน DB8 ออกตัวแรงมาอย่างต่อเนื่อง หลายวัน หลายวันจริงๆ จนตลาดหลักทรัพย์แปลกใจ จึงถามไป DB8 คำตอบคือ ไม่มีพัฒนาการที่สำคัญ ส่วนตัวเจ๊ชะเอม เชื่อว่าปีนี้ดีกว่าวันวาน หลังจากปี 67 มีกำไรแล้ว ดร.เจน ชุบชีวิต 24CS 24CS เปิดงบไตรมาสแรกปีนี้ งบรวม พลิกมีกำไรเป็นกว่า 31 ล้านบาท จากปีก่อน ขาดทุนกว่า 32 ล้านบาท เรียกว่า ดร.เจน ชุบชีวิต 24CS หลังจากซื้อกิจการกลุ่มดร.เจน และสุขที่ผ่านมา ราคาหุ้น 24CS ยืนที่ 1 บาท 36 สตางค์ บวก 4 สตางค์ คิดเป็น 3.03% โปรดติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ HOONINSIDE.com